การครั้งหนึ่งณอำเภอพนมสารคามมีแหล่งน้ำซับที่อุดมสมบูรณ์แหล่งน้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำชนิดพิเศษที่กำลังจะกลายเป็นสัตว์ประจำชาติไทยนั่นก็คือปลากัด วันหนึ่งพี่บอยและพี่ป๋องได้เดินทางไปยังแหล่งน้ำซับแห่งนี้เพื่อตามหาปลากัดพวกเขาเตรียมอุปกรณ์ง่ายๆมีเพียงตะกร้าและขวดเมื่อไปถึงพวกเขาพบว่าแหล่งน้ำซับแห่งนี้มีความพิเศษมากพื้นดินมีความชุ่มชื้นและมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเวลา พี่บอยสอนวิธีการจับปลากัดโดยใช้ตะกร้าค่อยๆกดลงไปในน้ำบริเวณริมตลิ่งแล้วต้อนให้ปลากัดเข้าไปในตะกร้าในที่สุดพวกเขาก็จับปลากัดได้สำเร็จ ปลากัดที่จับได้นั้นมีลักษณะสวยงามและเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมของปลากัดหม้อแปดริ้วซึ่งเป็นปลากัดที่มีชื่อเสียงในด้านความแข็งแกร่งและใจสู้ หลังจากนั้นพี่บอยและพี่ป๋องได้นำปลากัดที่จับได้ไปยังศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์และพัฒนาปลากัดไทยพื้นบ้านที่นี่พวกเขาจะนำปลากัดมาเลี้ยงและเพาะพันธุ์เพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์ปลากัดไทยไม่ให้สูญพันธุ์ พี่บอยได้ให้ข้อมูลว่าปลากัดไทยมีหลายสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ก็มีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันไปและปลากัดบางตัวที่มีลักษณะสวยงามและได้รับรางวัลจากการประกวดก็มีราคาสูงถึงหลักหมื่นบาท เรื่องราวของปลากัดไทยแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำซับและความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงภูมิปัญญาของคนไทยในการเพาะพันธุ์และอนุรักษ์ปลากัดให้คงอยู่สืบไป